สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแป้งในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เราอยู่ที่ EP 11 นะคะของบทที่ 6 การหารนะ วันนี้เป็น EP สุดท้ายของการหารแล้วนะคะ เราจะเรียนเรื่องการคูณและการหารมาดูซิว่าเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ จุดประสงค์การเรียนวันนี้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็ 2 เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ และให้เหตุผลได้นะคะ มาทบทวนเรื่องการหารกันดูหน่อยดีกว่า สมมุติว่าครูแป้งมีตารางอันนี้ให้นะคะ แล้ว กำหนดตัวตั้งและตัวหารให้อย่างเช่นข้อ 1 12 แล้วก็ตัวหารคือ 5 เขียนในรูปการหารได้ว่ายังไงคะ 12 หาร 5 ผลหารได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ท่องสูตรคูณแม่ 5 ไปดู 5 1 5 5 2 10 5 3 15 เกินแล้ว 5 2 เป็น 10 5 2 เป็น 10 เอา 10 ไว้ในใจนับไปจนถึง 12 แล้วเราจะได้ทราบว่าเศษเหลือเท่าไหร่นะคะ 10 แล้วก็ 11 12 หรือใครจะคิดว่า คิดโดยวิธีการว่า5คูณ2เป็น 10 ใช่ไหม ก็เอา 12 ตั้งลบด้วย 10 ที่เราคิดได้ก็ได้ ก็เศษ 2 เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อ 2 11 กับ 2 ก็เขียนได้ว่า 11 หาร 2 2 อะไรได้ 11 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 เกิน 2 5 10ใส่ 5 2คูณ5เป็น 10 11 ลบ 10 เหลือเศษ 1 โอเค ต่อมาข้อ 3 10 หาร 4 เท่ากับ ท่องสูตรคูณแม่ 4 เนาะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 เกิน 4 2 เป็น 8 แล้วก็เอา 10 ลบ 8 ก็จะเหลือเศษ 2 ต่อมา 9 หาร 3 9 1 9 ไม่ใช่สิต้องท่องสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9ตอบ 3 3 3 9 พอดีเลยไม่มีเศษนะคะ เศษเป็น 0แล้วครูแป้งมีกิจกรรมให้ทำนิดนึงนะคะ แต่ไม่ให้เด็กๆทำหรือให้ช่วยกันคิดเฉยๆนะคะ กิจกรรมอ่านหนังสือวันละนิดจิตแจ่มใส หนังสือเล่มนี้มี 50 หน้า นักเรียนช่วยต้อมวางแผนการอ่านหนังสือหน่อย เด็กชายคนนี้ชื่อต้อม ต้องการอ่านหนังสือเล่มนี้ที่มี 50 หน้า เขาจะทำยังไง สถานการณ์ที่ 1 การวางแผนของต้อมอยู่ในช่องตารางแรกนะคะ ถ้าอ่านวันละ 5 หน้า 7 วัน นักเรียนว่าต้อมจะอ่านจบเล่มหรืออ่านไม่จบเล่ม วิธีคิดก็คือ เอา 5 วันคูณด้วย 5 คูณด้วย เอา 5 หน้าคูณด้วย 7 วัน 5 คูณ 7 เป็น 35 หน้า แสดงว่าต้องวางแผนอย่างนี้คือ 35 หน้า อ่านจบเล่มไหม หนังสือเล่มหนึ่งมี 50 หน้า อ่านไม่จบ อ่านไม่จบ ข้อ 2 ถ้าอ่านวันละ 8 หน้า 6 วัน ลองดูซิ เอา 8 คูณ 6 ดู 8 6 เท่ากับ 48 จบเล่มไหมลูก ไม่จบเล่มเหมือนกัน เพราะหนังสือหนึ่งมี 50 หน้า ต่อมา ถ้าอ่านวันละ 10 หน้า 5 วัน 10 คูณ 5 เป็น 50 อ่านจบไหม อ่านจบพอดี เพราะหนังสือเล่มนั้นมี 50 หน้า ข้อต่อไป ถ้าอ่านวันละ 6 หน้า 7 วัน 6 คูณ 7 เท่ากับ 42 ไม่จบหน้านะคะ ลองคิดดูสิ ข้อต่อไปจะช่วยต้องวางแผนยังไงดี อ่านวันละ 5 หน้าก็ได้ อ่านวันละ 5 หน้า 10 วัน ก็จบเล่มเนาะ 5 คูณ 10 เป็น 50 ถ้าต้อมอ่านวันละ 7 หน้า กี่วัน 7 วัน จะได้คำตอบ 7 คูณ 9 เท่ากับ 49 2 ข้อข้างล่างนี่คำตอบมีหลายคำตอบ เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องดูของครูแป้งเป็นตัวอย่างก็ได้ อาจจะเป็นคำตอบอื่นก็ได้นะคะ มาดูสถานการณ์ที่ 2 ช่องแรกเป็นช่องถ้าต้อมตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือวันละ กี่หน้าเนาะ วันละกี่หน้า อันนี้เป็นจำนวนหน้านะคะ ช่องที่ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร แล้วช่องที่ 3 คือผลหาร ช่องที่ 4 ต้องใช้เวลากี่วัน อย่างเช่นอันแรก ตั้งใจว่าจะอ่าน 5 หน้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 50 หาร 5 เท่ากับ 10 แสดงว่าต้องใช้เวลา 10 วัน แล้วถ้าเป็น 6 ตั้งใจว่าจะอ่าน 6 หน้า ต่อวัน ก็ต้องเอา 50 หาร 6 50 หาร 6 ท่องสูตรคูณแม่ 6 6 คูณกับอะไรได้ 50 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 เกิน 6 8 48 6 8 48 50 ลบ 48 เหลือเศษ 2 48 ไว้ในใจ 48 แล้วก็ 49 50 เห็นไหมเหลือ 2 นิ้ว เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลากี่วันถึงจะอ่านหนังสือหมด ต้องบอกว่า 9 วันนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาใช้เวลา 8 วันแต่ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ ยังอ่านไม่ครบ 50 หน้านะคะ 8 วันนี้ยังเหลือเศษต้อง 2 หน้าไงเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาอ่านทั้งหมด 9 วัน วันที่ 9 เขาอ่านได้ 2 หน้า วันที่ 9 เขาอ่านแค่ 2 หน้า แต่ยังไงก็ต้อง 9 วันนะคะ ต่อมาแล้วถ้าจะอ่านวันละ 7 ล่ะ ก็ 50 หาร 7 ได้ 7 7 49 เศษ 1 หน้า เศษ 1 หน้าก็ต้องอ่าน 8 วันใช่ไหม เพราะตอนแรกเขาอ่าน 7 วัน เหลือเศษอีก 1 หน้าก็ต้องไปอ่านวันที่ 8 วันที่ 8 ก็จะอ่านแค่หน้าเดียวนะคะ ต่อมา 50 หาร 8 50 หาร 8 ได้เท่าไหร่ ท่องสูตรคูณแม่ 8 ดูซิ 8 คูณอะไรได้ 50 8 6 48 49 50 เหลือเศษ 2 6 เศษ 2 แสดงว่าต้องใช้เวลากี่วัน 6 วันไม่ใช่นะ 6 วันไม่ใช่ เพราะว่า 6 วันยังเหลือเศษอีกตั้ง 2 หน้า ต้องเป็นเพิ่มมาอีก 1 วันคือ 7 วัน ต้องเป็น 7 วัน ต่อมา 50 หาร 9 50 หาร 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ท่องสูตรคูณแม่ 9 ดู 9 5 45 46 47 48 49 50 เหลือเศษ 5 ตอบ 5 เศษ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลากี่วัน 5 วันไม่ใช่นะ ต้องเพิ่มมาอีก 1 วัน เพื่อจะอ่าน 5 หน้า ต้องเพิ่มมาอีก 1 วันเป็น 6 วันเนาะ ต่อมา 50 หาร 10 ได้ 5 ได้ 5 ต้องใช้เวลา 5 วันเป๊ะๆเลยนะคะ 5 วันเป๊ะๆเลย เพราะไม่มีเศษ สถานการณ์ที่ 3 เหมือนกันเลย เพียงแต่กำหนดจำนวนวันมาให้ กำหนดจำนวนวันมาให้ว่าถ้าใช้เวลา 5 วันจะต้องอ่านวันละกี่หน้า ก็เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยว่าถ้าใช้เวลา 5 วันก็อ่าน 10 หน้า 6 วันก็ 50 หาร 6 ผลหารก็ได้เท่าเดิมกับหน้าเมื่อกี้คือ 8 เศษ 2 ก็จะต้องใช้เวลาอ่านทั้งหมด 9 หน้าเนาะ 9 หน้า ต่อไป 50 หาร 7 ก็เหมือนกัน ได้ 7 เศษ 1 จะต้องใช้เวลา 8 วัน ส่วน 50 หาร 8 ได้คำตอบเท่ากับ 6 เศษ 2 ต้องใช้เวลาอ่าน 7 วัน จะเป็น 6 ไม่ใช่สิ ใช้เวลาอ่าน 7 หน้า จะเป็น 6 หน้าไม่ได้นะ เพราะเขายังเหลือเศษ 2 อยู่เลย เขายังเหลือเศษ 2 อยู่นะคะ ต้องเพิ่มเป็น 7 นะคะ ต้องเพิ่มเป็น 7 นะ ต่อมา ข้อ 9 ไม่ใช่ข้อ 9 สิ ถ้าเกิดเขาใช้เวลา 9 วัน 50 หาร 9 50 หาร 9 ได้ 5 เศษ 5 ก็จะได้ทั้งหมด 6 หน้า วันละ 6 หน้า 50 หาร 10 จะได้วันละ 5 หน้านะคะ พอดีเป๊ะ เพราะว่าไม่มีเศษนะ หมดแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมและเรียนย้อนหลังกับครูแป้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ กับการขึ้นบทใหม่เนาะ เรื่องเวลานะคะ แล้ววันนี้ครูแป้งไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย